สำหรับใน อี พี ที่ สาม นี้นะครับ สิ่งที่ผมจะเจาะลึกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Climate Change นะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจอย่างไร มันเป็นเพราะอะไร ทำไมผู้วางนโยบาย ภาครัฐ หรือผู้ที่มีหน้าที่กำกับดูแล เขาถึงอยากจะให้นักลงทุน อยากจะให้ธนาคารพาณิชย์ใส่ใจเรื่องพวกนี้ เพราะจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันโยงกลับมาที่เรื่องนี้ครับ คือเรื่องของ Climate Change เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงได้ยากมากเลย เราทุกคนครับต้องเข้าใจก่อน ว่าแล้ว Climate Change เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ Climate Change นะครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราอยู่ในสภาวะที่โลกของเราเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงขึ้น ที่เราเรียกว่า global warming แล้ว global warming เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันคือการปล่อยสิ่งที่เขาเรียกว่า greenhouse gas หรือว่าก๊าซเรือนกระจก ทีนี้ไอ้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายก๊าซนะครับ มันมีทั้งที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มีเทนนะครับ ไนตรัสออกไซด์นะครับ มีแม้กระทั่งพวกสาร ซี เอฟ ซี แต่ว่าเรารู้ไหมครับว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้เกิด global warming เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ถามว่าคาร์บอนไดออกไซด์มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่ามันก็ไม่ได้ใช่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยปริมาณคาร์บอนแบบปกติเนี่ย ปริมาณคาร์บอนที่อยู่ในชั้นบรรยากาศที่มันปกคลุมอยู่เนี่ยมันก็จะไม่มาก ถ้าเกิดปริมาณคาร์บอนมันไม่มากเนี่ย เวลาดวงอาทิตย์ส่งเข้ามาเนาะ ใส่พลังงานความร้อนให้เรา พลังงานความร้อนก็จะเด้งออกไปนอกโลก ถ้าเกิดคาร์บอนเนี่ยมันอยู่ไม่มาก ปริมาณความร้อนก็จะเด้งออกไปเยอะ ทำให้โลกของเราไม่ร้อน แต่ลองนึกสภาพว่าถ้าเกิดเราปล่อยคาร์บอนเยอะเกินไป มันหมายความว่าคาร์บอนมันจะลอยรอบโลกของเราเลยนะ ดังนั้นเนี่ยทำให้เวลาพลังงานความร้อนจะเด้งออกนอกโลกเนี่ยเด้งไม่ได้ครับ มันถูกกักไว้นะ มันก็เลยค่อยๆกัก ค่อยๆกัก ค่อยๆกัก จนทำให้อุณหภูมิของโลกของเราโดยเฉลี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะฮะเราทุกคนอาจจะต้องเชื่อนักวิทยาศาสตร์ก่อน ว่าเหตุการณ์ global warming เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์อ่าทำไมผมถึงบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ เพราะเรามีปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ เรามีตั้งแต่ในเรื่องของการพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำ การพัฒนาเครื่องจักรที่เกิดพลังงานจากถ่านหินนะครับ เรามีการพัฒนาสันดาปภายใน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันเป็นเพิ่งเกิดขึ้นตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อย วันนี้เราอยู่ สองพัน กว่าเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมาร้อยปีเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ปล่อยคาร์บอนเยอะมากเลย จนทำให้ปริมาณคาร์บอนเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมากครับจนทำให้เกิดผลกระทบ นะครับทีนี้เนี่ยด้วยความที่พอมันเกิดผลกระทบไปแล้ว ร้อยปีที่ผ่านมาเราแก้ไขไม่ได้และในร้อยปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้คิดว่าการที่เราใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน มันจะมีผลกระทบต่อโลกของเราได้มากขนาดนี้แต่ณวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันถึงขนาดที่ว่าในภาคธุรกิจเองนะครับจะต้องมีการตระหนักถึง report อันนึงที่ผมอยากจะชี้ประเด็นให้เราเห็นคือ Emission Gap Report หรือว่ารายงานว่าวันนี้เนี่ยเรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากน้อยแค่ไหน จี เอช จี Emission เพราะ จี เอช จี Emission เป็นตัวกำหนดเลยนะครับว่าโลกของเราจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ ก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยกี่องศาเซลเซียสอย่างวันนี้เนี่ยเราพยายามอย่างยิ่งยวดมากนะครับที่ไม่อยากจะให้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นสูงกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสภายในปี สองพันห้าสิบ แต่ดูสภาพของการปล่อย จี เอช จี Emission แล้ววันนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนไม่เชื่อแล้วครับ <laughs> ว่าเราจะสามารถควบคุมอุณหภูมิให้มันไม่เพิ่มเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสได้ วันนี้เนี่ยเรามองไปถึง สอง องศาเซลเซียส หรือ สอง กว่าๆนะครับ ได้มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคาดการณ์กันครับ ถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้ปรับตัวอะไรเลยนะครับ และเราก็ยังปล่อย จี เอช จี Emission ของเราไปเหมือนเดิมเนี่ย มันจะทำให้อุณหภูมิของโลกของเรา เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยประมาณ สองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสหรือมากกว่า สองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสอาจจะดูน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกนะครับ มันเยอะเหมือนกันนะอะลองจินตนาการแบบนี้ก็ได้ครับ เช่นในอดีตอุณหภูมิฤดูร้อนของประเทศไทยเราอาจจะอยู่แถว สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แต่ลองนึกสภาพ ว่าถ้าเกิดอุณหภูมิขึ้นไป สาม องศาเซลเซียสแปลว่าอะไร แปลว่าค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิฤดูร้อนในไทยจะกลายเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียสนะฮะ ถามว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสกับ สามสิบหก องศาเซลเซียส ความรู้สึกต่างกันไหม ผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้สึกต่างกันมากแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าไปมองนะครับ ว่าไอ้ที่เราพยายามอยากจะ control ตรงนี้ไม่ให้มันเพิ่มเยอะเนี่ย มัน Impact น้อย จริงๆมัน Impact เยอะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองครับ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยเวลาเรามาพูดคุยถึงเรื่องของ ภัยธรรมชาติ เราทุกคนเลยต้องเฝ้าระวังปริมาณการปล่อยก๊าซ จี เอช จี ครับผม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ครับเขาก็พยายามจะคาดการณ์ว่า จากวันนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าสิบ หรือ สอง หรือ สอง สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยปริมาณ จี เอช จี จะเป็นอย่างไร นะครับ ในไดอะแกรมตรงนี้นะครับที่ผมเอามาแสดงให้เราเห็นเนี่ยมันก็มีการคาดการณ์ตั้งแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลย เราก็ปล่อยให้ Greenhouse Gas มันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาเรามีการเติบโตทางเศรษฐกิจทุกคนผลิตมากขึ้น เราผลิตแบบเดิมใช้สันดาปภายใน Greenhouse Gas ก็พุ่งขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดเราปล่อยให้ Greenhouse Gas พุ่งขึ้นแบบนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็น สถานการณ์ที่ เขาเรียกว่าเป็น อาร์ ซี พี แปดจุดห้า อาร์ ซี พี แปดจุดห้า คือสถานการณ์ที่แบบไม่มีการปรับตัวอะไรเลย อุณหภูมิของเราตอนปี สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยสูงถึงประมาณ แปด องศาฟาเรนไฮต์ได้ อันนี้ต้องเป็นหน่วยฟาเรนไฮต์ แปด องศาฟาเรนไฮต์นี่ก็จะสักประมาณ สาม องศาเซลเซียส เยอะนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราอยากจะพยายามลดการปล่อย greenhouse gas ให้มันลดลงครับ ให้ net ให้มาสู่ net zero การไปสู่ net zero เนี่ยเราอาจจะสามารถ maintain ให้อุณหภูมิของเราเนี่ยขึ้นไปตอนนี้นะมันขึ้นแล้วมันขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เกือบสองเนี่ยไม่ให้มันเกินไม่ให้มันเกินนี้ อันนี้คือสิ่งที่โลกของเราครับ เฝ้าระมัดระวังแล้วก็พยายามที่จะออกนโยบายมาเพื่อเปลี่ยนแปลง ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดอุณหภูมิของเรามันเพิ่มขึ้น สอง องศาเซลเซียส สาม องศาเซลเซียสเนี่ย แล้วภาคธุรกิจเรากระทบอะไร เกิด climate risk ครับผม climate risk คืออะไรก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเหตุการณ์ ที่ประเทศไทย เราเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าปริมาณฝนมากผิดปกติตอนฤดูฝน เราเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมมาก่อน ในจังหวัดที่ไม่เคยท่วมมาก่อน แล้วเวลาท่วมท่วมอย่างรุนแรงมากเลย ไอ้ตรงเนี้ย คือสิ่งที่เกิดจาก climate change และสิ่งที่น่ากลัวที่สำคัญที่ผมกลัวว่าภาคธุรกิจเนี่ยยังเขาเรียกว่า underestimate นะครับไม่คิดว่ามันมีนัยสำคัญคือผมกลัวว่าเราไปคิดว่าไอ้เหตุการณ์น้ำท่วม เหตุการณ์ฝนตกชุกเนี่ย นานๆครั้งเกิดทีเหมือนในอดีต ที่แบบอาจจะ หนึ่ง ครั้งในรอบ ห้าสิบ ปี หนึ่ง ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี ถ้าตามหลักของ climate change แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ ความถี่ในการเกิดมันจะมากขึ้นครับ อาจจะเป็นเกิดขึ้น หนึ่ง ครั้งในทุกๆ ห้า ปี หรืออาจจะเกิดขึ้นทุกปีขึ้นมาแล้วทำไงอะนะครับ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ เราต้องมี framework ครับ framework ที่สำคัญคือ ภาคธุรกิจนะครับ หนึ่ง ต้องตระหนักก่อน ว่าจะเกิดภัยธรรมชาติอะไรบ้าง เราเรียกว่า climate event ต้องรู้ก่อน พอเรารู้ climate event อันดับที่สอง เราต้องประเมิน exposure ของเรา การประกอบธุรกิจของเรา โรงงานของเรา ลูกค้าของเรามี exposure ต่อไอ้ climate event นั้นมากแค่ไหน และอันที่สามคือ vulnerability หรือความเปราะบางของเรา ว่าเวลาที่เกิดภัยธรรมชาติขึ้นมาแล้ว มันทำให้ธุรกิจเราเสียหายเลยหรือเปล่า หรือมันไม่ได้ทำให้ธุรกิจเราเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราประเมินนะครับต้องเกิดจาก สาม ปัจจัยรวมกัน มันถึงจะกลายเป็นภัยธรรมชาติที่จะมากระทบกับธุรกิจเรา ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เราอาจจะเคยเห็นข่าวครับที่เกิดน้ำท่วมที่เชียงใหม่ ปรากฏว่า โอ้โห พื้นที่รอบข้างท่วมหมดเลยนะครับในเชียงใหม่ แต่มีโรงแรมหนึ่งไม่ท่วม เพราะเขาวางแผนดี เพราะฉะนั้นถ้ากับว่าโรงแรมนี้เนี่ยมี exposure เยอะไหม เยอะ นะครับ โรงแรมนี้เจอภัยน้ำท่วมไหม เจอ แต่โรงแรมนี้มี vulnerability ต่ำ เขามีความเปราะบางต่ำ เพราะเขาหาวิธีการในการป้องกันแล้ว นี่คือสิ่งที่ภาคธุรกิจเนี่ย จะต้อง วางแผนแล้วนะครับ รับมือนะครับทีนี้เวลาเราพูดถึงภัยธรรมชาตินะครับ climate risk ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมอยากจะเอาตารางอันนึงขึ้นมาให้เราเห็นภาพ ภัยธรรมชาตินะครับ เราจะแบ่งภัยธรรมชาติออกเป็น สอง ส่วนครับ ก็คือ acute กับ chronic ถ้าเกิดเป็น acute คือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แบบคล้ายๆเป็นแผ่นดินไหว น้ำท่วมแบบรุนแรงแล้วหายไป พายุฝนแบบรุนแรงแล้วหายไป แต่ถ้าเกิดเป็น chronic คือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแบบเรื้อรัง เกิดขึ้นเป็นประจำแต่เกิดขึ้นแล้วรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ให้แบ่งอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็ประเมินครับว่า chronic กับ acute เนี่ย มันจะเกิดแบบเป็นภัยธรรมชาติประเภทดิน ภัยธรรมชาติประเภทน้ำ ภัยธรรมชาติประเภทลม หรือภัยธรรมชาติประเภทไฟขนาดไหน แบ่งอย่างนี้เลยครับ ดินน้ำลมไฟ ถ้าดินก็คืออาจจะเป็นดินเค็มดินเป็นกรดนะฮะ หรือว่าดินพังทลาย ถ้าเป็นลมก็อาจจะเป็นพวกพายุฝน หรือว่าลมเปลี่ยนทิศนะฮะ ถ้าเกิดเป็นน้ำก็อาจจะเป็นพวกปริมาณฝนที่สูงกว่าผิดปกติ หรือน้ำท่วมมากกว่าผิดปกติ นะครับ ถ้าเกิดเป็นไฟก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิ ที่บางครั้งเกิดการแห้งแล้งมากกว่าปกติ เกิด heat wave นะครับ หรือเกิดอุณหภูมิสูงเรื้อรัง ตรงเนี้ย ภาคธุรกิจไทยส่วนใหญ่ยังละเลย แล้วก็มองว่าเดี๋ยวธรรมชาติก็จะเหมือนในอดีต มองไม่ได้นะครับ อันนี้ย้ำจนเป็นที่มาครับ ว่าเขากลัวครับ กลัวว่าคนไทยเราเนี่ย จะไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้ ผมก็เลยลองไปเอาการคาดการณ์ของ World Bank มาให้เราได้เห็นภาพนิดนึง ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่แถวเส้นศูนย์สูตร ซึ่งทุกคนเนี่ยจะคาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติสูง ทีนี้การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติก็คืออันหนึ่งก็คือการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ ลองดูในภาพนี้ครับ ก็จะมีการคาดการณ์ครับว่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นกี่องศาเซลเซียสในปี สองพันสี่สิบ ถึง สองพัน ห้าเก้า แล้วก็อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ในปี สองพันแปดสิบ ถึง สองพันเก้าสิบ ในประเทศไทยเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยและภาคเหนือตอนบนนะครับภาคอีสานตอนบนเนี่ยอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปัจจุบันเนี่ยสามองศาเซลเซียสแล้วถ้าเกิดไปไกลๆเนี่ยสี่องศาเซลเซียสเลยนะฮะโอ้โหน่ากลัวนะครับนะคือความแห้งแล้งของบางพื้นที่มันจะเยอะมากไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรเพาะปลูกอยู่นี่น่ากลัวนะครับ Family Business ที่เกี่ยวข้องกับแปรรูปอาหารแปรรูปสินค้าเกษตรต้องตระหนักไว้ให้ดีนะครับว่าพื้นที่ในการทำการเกษตรผลผลิตอาจจะได้ไม่เหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าตรงนี้คืออุณหภูมิสูงขึ้นในบางพื้นที่เราต้องมี แผนที่ตรงนี้แล้วครับในวันนี้แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับถ้าเราประกอบธุรกิจในบางจังหวัดเราต้องเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายอีกมิติหนึ่งที่เรากลัวกันมากเลยคือเรื่องน้ำท่วม ซึ่ง climate change มันมาพร้อมน้ำท่วมครับเพราะเวลาเกิด global warming เนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยระเหยกลายเป็นไอมากขึ้นฝนก็จะตกรุนแรงขึ้นนะครับนะ climate change global warming ทำให้ฝนรุนแรงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของการคาดการณ์ปริมาณฝนในอนาคต นะฮะจะสังเกตเห็นนะครับว่าพื้นที่ประเทศไทยบางส่วนในปี สองพันสี่สิบ ถึง สองพันห้าสิบเก้า เนี่ย จะมีสีอ่อนสีอ่อนตรงนั้นคือปริมาณฝนน้อยลง เท่ากับว่าจะแห้งแล้งมากกว่าในปัจจุบันอีกนะฮะ ในขณะที่บางพื้นที่ครับภาคเหนือตอนบนเหมือนกัน จะปริมาณฝนมากขึ้นกว่าในปัจจุบัน นะครับและถ้าเกิดมองไปไกลแบบ สองพันแปดสิบ เข้าไปโอ้โหปริมาณฝนจะรุนแรงกว่าปัจจุบันเยอะมากหลายมิลลิเมตรภาพนี้เนี่ยผมอยากจะเตือนเราทุกคนเลยนะครับเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าเหตุการณ์น้ำท่วมภาคเหนือจะ กลายเป็น new normal ในประเทศไทยถ้าตามการคาดการณ์ของ climate change เราต้องปรับตัวแล้วครับถ้าเราเป็น family business ที่มีธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับบางพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ครับเราต้องดูพื้นที่ในการประกอบธุรกิจของเราเราต้องดูว่าวัตถุดิบของเราที่เราหามาจากคู่ค้าของเราได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติจนทำให้คุณภาพของผลผลิตหรือปริมาณของผลผลิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อนะครับที่ภาคธุรกิจของเราครับจะต้องตระหนักแล้วก็เร่งปรับตัวครับ